สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
<coughs>
<coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
เออวันนี้ผมจอห์นแล้วก็นี่คุณ
บักหยองครับ
คุณปักยองครับ
ครับ
เออวันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวที่
แอฟริกาครับ
ทวีปทวีปแอฟริกาครับ
ครับ
ครับผมเออ
ประเทศรูวันดา
รวันดาเพื่อไปสัมภาษณ์ความแตกต่างกันของบ้านนอกแอฟริกาแบบ
ครับ
ใช่บ้านนอกจริงป่ะครับคุณ
ชนบทเลยครับ
โอ้จริงเหรอคุณปักยองเนี่ย
ครับ บ้านนอกบ้านนอกเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ คุณปักยอง
ขนาดนั้นเลยครับ
โอ้โห
แต่ว่าที่บ้านนอกนี่ไม่มีหมอลำซิงเลยครับ
เอา
ไม่มีเลย
อ่าแล้วมันมีลำอะไรครับ
ไม่มีมิลามแอฟริกาเลย
โอ้ลำแอฟริกาที่มัน
ฮุกะชากาฮุกะชากาฮุกะ
ฮูกาฮูกาชากาฮูกาชากาฮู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 
เออนี่ลำแอฟริกาครับ
ไอเนี่ยอ่า ไม่ต้องแปลกใจนะครับ
ครับ
ที่เราพูดเอ่อลงเพลงฮูกาชากาฮูกาเราฝึกภาษาแอฟริกามานานแล้ว
ครับ ใช่ฝึกมา ยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบวัน
พูด ยี่สิบวันเหรอ
ยี่สิบวันแล้วเพื่อเพื่อไปสัมผัสชาวแอฟริกานะครับ
ยี่สิบวันครับ ครับ เราพูดภาษาแอฟริกาได้ทุกภาษาเลยครับ
ครับผมเดี๋ยว
เก่งมากเลยครับ
เดี๋ยวตามดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเจอกับ เออคน
แอฟริกา
แอฟริกา
ตอนนี้เราในเขาในป่าครับ เราต้องหาพวกเผ่าแอฟริกาหายากมากครับ
ครับผมเออเชิญทางนี้นะครับ
สาธุให้มันได้ครับ ครับ
ทางนี้ครับ
Action
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เอ่อผมจอห์นกับเอ่อคุณปักยองเดินมาถึงแอฟริกาแล้วครับเอ่อเอ่อโอ้เจอแล้วนะครับเอ่อชาวแอฟริกาตัวหนึ่งเอ่อระวังนะครับเอ่อเวลามันหิวมันจะน่ากลัวน่าอันตรายจริงๆเอ่ออยู่เฉยๆนั้นยังไม่ทราบอาการมันเป็นแบบไหน เอ่อสงสัยมันกำลังหาของกินอยู่นะครับเอ่อมันกำลังค้นหามดมดอยู่ในต้นไม้นะฮะอ่าคนแอฟริกามันชอบกินมด มันชอบกินอะไรตามป่าไม้เงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามมันเออเออคุณปักยองครับ คุณถามมันเลยดีกว่าครับ ปักยอง เออ
เอาเป็นยังคือกูวะมึงไปเอง
โอ้
กูแต่ย่านแท้
กูยาน โอ้ยผมก็กลัวนะครับ คุณปักยอง เออ
มึงไปก่อน
ชา
มึงไปก่อน
ชาชา เออเย่ไม่อยากให้มันตกใจนะครับแอฟริกาเนี่ย
โอ้โห
แอฟริกาเนี่ยเออคือเออเห็นไหมมันถือไม้ไผ่อยู่นะครับมันเป็นอาวุธเอ่อพื้นบ้านนะครับ อาวุธพื้นบ้านแบบสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือยังเป็นยอกอดีตอยู่ในทวีปแอฟริกาเออผมก็สักอะไรกันนะเออสักอะไรกันนะอะไรกัน
เนอะ
ฮัลโหลมาลาสกาไงนี่เนี่ยบาดา เออพูดเก่งอะฝึกมายี่สิบวันแล้วพูดแอฟริกาเก่งเอออันนี้ชาวแอฟริกาเออไม่รู้มัน มันคนปัญญาอ่อนหรือเปล่าครับพอดีเออ สงสัยมันจะไม่เข้าใจหรืออาจจะหูเงือกก็ได้นะครับ
มันปัญญาอ่อนมั้ง
ปัญญาอ่อนพองเนี่ย
ฮะ
เฮียอะไรวะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
บ้านกูอยู่นี่ไงกูอยู่ที่นี่ยี่สิบกว่าปีแล้วเฮียอะไรของมึงอ่ะอันนั้นน่ะบ้านกูชั้นสามชั้นสามมึงดูซิข้างข้างอ่ะห้องซ้อมใจมึงรู้จักเขาหรือเปล่าฮะรู้จักใครปะ
คนคนแอฟริกาอะไรชื่อคุณสมชายเนี่ย
เฮีย
ฮะ
อะไร
เฮ้ย
พ่อกูเป็นอยู่ในโซนตาลิงจันนะ
ฮะ
ตาลิงจันเลยอ่ะ
พ่อเป็นตำรวจเหรอ
ติดคุก
ไอ้เหี้ย
เฮีย มึงอ่ะส่งคนกลับบ้านเลยไปหาพ่อปะ
เออเดี๋ยว
จิบหายเว้ย
เราไปกันดีกว่านะครับชาวแอฟริกาพูดไม่รู้เรื่องนะครับ
เออดีกว่า เออไม่รู้เรื่องเลย
ว้าย
ว่า